ทุกคนใครจะไปสมุยห้ามพลาดร้านนี้เลย โอมากาเสะจากท้องทะเลที่สามารถทานได้ไม่อั้นอาหารทะเลสดๆ จะเติมกี่รอบก็ได้ ที่นี่ชื่อว่าบ้านสวนลุงไข่ ใครจะมาทานแนะนำให้จองล่วงหน้าก่อนมาเท่านั้น ซึ่งที่นี่เราไม่สามารถสั่งอาหารเองได้ ที่ร้านเขาจะจัดให้แบบโอมากาเสะเลย เมนูที่ได้ก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่เขาได้มาในวันนั้นๆนะ ที่เราชอบมากๆเลยคือวัตถุดิบเขาสดมาก ทุกเมนูเราสามารถเติมได้ไม่อั้น ไม่ว่าจะเป็นปูม้านึ่งที่แกะมาให้แล้วพร้อมทาน จานนี้เราสองคนเบิ้ลหลายรอบเลย เพราะปูที่นี่คือปูที่มีคนแกะให้แล้วจ้า ฟินสุดๆ หรือจะเป็นกุ้งแชบ๊วยตัวโตๆที่ย่างมาร้อนๆ เอามาแกะจุ่มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ และหอยนางรมสุราษฎร์ตัวใหญ่ๆ จานนี้คือสดมาก เอาตรงๆ แค่มาทาน 3 อย่างนี้ได้แบบไม่อั้นเราว่าก็คุ้มมากแล้วจริงๆ นอกจากนี้ก็จะมีเมนูอาหารพื้นบ้านอย่างหมึกต้มหวานปลาหรั่งทอดน้ำปลา ต้มซุปหอยตลับน้ำมะพร้าวอ่อน และแกงส้มออดิบปลากระด้ง ทุกเมนูคือดีมาก โดยเฉพาะ